วัดจำบอน ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ขอเจื้อเจิญพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทร่วมงาน ตานตอดอุโบสถพระเจ้าตันใจ และยกฉัตรองค์พระธาตุเจดีย์พบโชคบุญทวีสี่จำบอน ปาเวณีส่งน้ำองค์พระธาตุงานบุญตานตอดพระป่าสามัคคี ในวันที่หนึ่ง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าวันพฤหัสที่เสาร์เก้ากุมภาพันธ์ เวลาเก้าโมงเจ้าไปต้นไป พิธีทำบุญทักษิณาทาน ตานต้องสะเป่า พิธีถวายเครื่องสักการะองค์พระธาตุเจดีย์พบโชคบุญทวีสี่จำบอน เจ้าวันที่หนึ่งมีนาคม ร่วมพิธีบวงสรวงเทวดา พิธียกฉัตรองค์พระธาตุพบโชคบุญทวี พิธีตานตอดอุโบสถ และองค์พระธาตุเจดีย์พบโชคเวลาบ่ายโมง พิธีสวดเบิกสีวาน แสดงพระธรรมเทศนาสี่ผูก พิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์สมโภช เจ้าวันที่สองมีนาคม เป็นวันตานเข้าตานออก ตั้งแต่เวลาแปดโมงเจ้าไปต้นไป คณะศรัทธาหัววัดต่างๆ ตานตอดถวาย มหรสพสมโภช ชมคณะศิลปินจ้างซอชื่อดังจากจังหวัดเจียงใหม่ ศิลปินล้านนา คณะชัยวัฒน์พันนี อินเหล่าฟังคำ และรำวงย้อนยุค ร่วมเป็นเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธา เจ้าภาพพระป่าสามัคคีกองละเก้าสิบเก้าบาท เจ้าภาพจตุปัจจัย เครื่องไทยธรรมไทยทาน เจ้าภาพโรงทาน น้ำปานะ เจ้าภาพกันเต้ และเจ้าภาพต่างๆ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่อาจารย์สุริยาทรงดี ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ แปด บดีลืมไปร่วมงาน ตานตอดอุโบสถพระเจ้าตันใจ พิธียกฉัตรองค์พระธาตุเจดีย์พบโชคบุญทวีสี่จำบอน ปาวนีส่งน้ำองค์พระธาตุในวันที่เก้ากุมภาพันธ์ วันที่หนึ่ง สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดจำบอน ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ตัวการเนอครับ